ประเทศไทยมีฤดูหลักๆอยู่ 3 ฤดูด้วยกันนะคะ หนึ่งคือฤดูหนาว วันนี้เป็นฤดูอะไรลูก
ฤดูหนาว
วันนี้เป็นฤดูหนาว เราต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแบบนี้ได้เลยนะคะ ใช่ อ่ะ อันดายืนขึ้นหน่อย อันดาเดินออกมาหาคุณครูลูก นี่ตบมือให้คนแต่งกายถูกต้องเลยลูก ตบมือให้น้องอันดาไปหน่อย อาหันไปให้เพื่อนดู ตบมือให้อันดาหน่อยค่ะ อันดาเขาใส่เสื้อสองตัวใช่ไหมคะ อันนี้ก็เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายในฤดูหนาว แถมยังใส่กางเกงขายาวด้วย เยี่ยมมากเลยค่ะ เชิญนั่งนะคะ ดูฝน เห็นไหมเนี่ย นักเรียนกางอะไรมา
กางร่ม
กางร่มเพื่อป้องกัน
ไม่เปียก
ไม่ให้เปียก เก่งมากเลย อันนี้อะไรคะ ฤดูร้อนเป็นยังไง ต้องใส่เสื้อผ้ายังไง ใส่หนาหรือบาง ฤดูร้อนเราจะใส่เสื้อผ้าหนาหรือเสื้อผ้าบาง อ่ะ คุณครูถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฤดูร้อนเราจะใส่เสื้อผ้าหนาๆ หรือเสื้อผ้าบางๆ มันร้อนอะ ถ้าร้อนเราต้องใส่เสื้อผ้าบางๆนะคะ ให้มันระบายอากาศ มันถึงจะไม่ร้อนเนาะ ถ้าร้อนมากๆนี่มันอาจจะทำให้เราไม่สบายได้เหมือนกันนะคะ เชิญนะ